Thun trô lo thôi lo không ai được. บายดีเนาะทุกคน มื้อนี้เฮาก็สิมากินปลาเนาะ อยู่เซเนาะ มีทีมงานสี่คน โอ้ย วิวโคตรงามเลยทุกคน โคตรคักวิว เห็นต้นมะพร้าวเพิ่น เนาะ ทีมงานห้าคนนั่นนะ สบาย
เบียร์กาเอ้ยนะ
เบียร์กุยำเนะยำกุมา
โอ้ นาวรมาดงเริ่มมา เอาลงยูทูบ ยูทูบ
อยู่ในยูทูบ โอ้ย มาไหน หาลงยูทูบ ปืดเชื่อให้ออก เฮ้ย คนหล่อ
มากินปลาเด้อพี่น้อง ปลาอยู่เซบังเฮียง
มากินปลาอยู่เซทะแม่
กาพูดลึกการ
พี่น้อง มีแต่ปลา
เฮ้ย มันเหยียบจนด่างเลย
แกะกาครับ
เนาะ โคตรพูดทางเลย โอ้ย กาพูดทาง สุดยอด สุดยอด
ไม่ได้กายามันนี่ค่ะ
อ้าว ไอ้ไปไหนเลย เสียงกล้ามเลย เสียจันก็
จันเลยครับ
เอ้ย เจอดองยาวให้ในสัตว์โซฟี
เราพกง่ายลูก
นะ
เราดูก็อย่าอันเราจ้าเลย เลยก็แต่งเงินบ่มีอะไร
เออ จ้าครับ
ง่ายไปอย่างมาละ มาเต็ม
จ้า
และหนึ่ง
ได้ ได้ ก็
มาช่วยเราก่อนจ้ะ
เจ้า
กีฬาเบิร์นเฮาเนี่ย เริ่มเดี๋ยวตามมาดิ
เอ๊ะ
ถ่ายแบบ
เนาะ
เอ็ดไป
ต่อเลยดีแก ตอนนี้ยาดอยๆ เลย ถ่ายยาวๆ โดนนะ โอ้ย
โตเบิ้นวิว ออดเดี๋ยวจ้า
Đó.
Nè, ban xiềng tắt ta.
Nè nè.
Ừ.
Có cha clam này nè.
Bỏ, ban xiềng tạ bẹ, tắt ta.
Tắt.
Nè nè.
Thai nè, thai ca.
Hai đôi mặt giờ còn rồi.
แซ่บๆ
แอมมาเลย
นิ่งหน่อยนิ่งหน่อย เดี๋ยวแต่นิ่งนะจ้ะ
อ้าวนี่อ่ะ
กาเนี่ยมันนั่นตู้
เอ้ยพี่น้องแซ่บๆปลาน้ำปลาบอยนี่นะ
ช่วยได้แหละ ช่วยอ่ะ
กัน เอาคนนี้
มากี่เบื่อ แซ่บเนาะ
<laughs> อิ่มแล้วเนาะทุกคนวันนี้เฮากับสิเมือเนาะทุกคน นี่เนาะล้างมือเนาะ นี่ นี่เบิ่ง <laughs> โอ้ย คักเลยเนาะทุกคน เบิ่งเฮ้ย คนเบิ่งเนาะ
ที่ด่าแม่นแกปาดลังเลย
เออ คน
เต้ใช่เจ้าเว้ย
ใช่คือเป็ด
ใช่ละใช่ละ
โอ้ย ยังคุยกันเลย
ขับจัก
อ้าว
นี่เราแบบไปแล้ว